สวัสดีค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ พอดีโชคดีมากๆเลยค่ะ ได้ไข่หอยปังจากแม่น้ำค้างมาเนี่ย เป็นไข่ที่พร้อมฟักเลย วันนี้วันที่ 4 วันที่ 4 วันที่ 4 นะคะ ที่เริ่มลงมือ เอาไข่มาวางในกระถางแล้วฟัก ตอนนี้เห็นไหม เห็นไหม ค่อยๆดูนะจ๊ะ เจ้าตัวน้อยๆนี่เริ่มคลานออกมา คลานออกมาจากรังไข่นะจ๊ะ เห็นไหม นี่แล้วก็ไปตามผืนดิน ตามผืนดิน น่ะ เริ่มออกมาแล้ว อ้าว บางตัวนี่เห็นไหมคะ กำลังใช้ความพยายาม ที่จะออกจากกระถางเพื่อไปลงแหล่งน้ำใกล้ๆ รังนี้เป็นไงออกมาแล้วกำลังกระดึบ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 จ้าเห็นไหมจ้าหอยปัง ในการฟักหอยปังแบบง่ายๆ ที่ทางฟาร์มเราทำให้ดูนะคะ รังนี้ยัง รังนี้กำลังเริ่มดำเริ่มแตกฟองออกมาเห็นไหม เห็นไหม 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 เห็นไหมคะ มือจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยนะ จะมีตัวผุดออกมาแล้ว ผุดออกมาจากรัง อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟักเลยนะจ๊ะ ดูวิธีการทำที่ในคลิปแรกที่ได้ลงไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกรังหนึ่ง รังนี้เริ่มดำ เริ่มดำแล้ว แล้วบางฟองก็กำลังแตก เห็นไหม เห็นไหม กำลังแตก ไล่ดู อันนี้ก็เริ่มดำ บางฟองก็กำลังแตก มาดูอีกรังหนึ่งข้างๆกันที่วาง สองรังนี้นะคะ ไข่ปังน้อยๆ หนึ่งรังกำลังเริ่มปลิ ปลิ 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 อีกรังหนึ่งจ้าเอ๋ เป็นยังไง มือจะสั่นเวียนหัวหน่อยนะ อยากให้เห็นใกล้ๆ ปลิออกเป็นตัว บางตัวที่หลุดออกมาได้ ออกมาแล้วก็จะค่อยๆคลานหนีออกไปหนีออกไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราตามไปดูออกมาแล้วนี่ คลานออกมา คลานออกมาคลานออกมาไปไหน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  ไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ข้างนี้ ตัวเท่าหัวไม่ขีดก้านไม่ขีดอ่ะก้านไม่ขีดก้านไม่ขีด ปั๊บปั๊บปั๊บ เพื่อจะไปแหล่งน้ำแล้ว ลองเพ่งดูนะจ๊ะ เห็นไหมสีจะดำๆเหมือนกับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ คลานแล้วคลานแล้ว ขนาดเท่าก้านไม่ขีดนะ ก้านไม่ขีดเลยหัวไม่ขีดไม่ใช่ก้านไม่ขีดเท่าหัวไม่ขีด เขากำลังจะคลานมาหาขอบ เพื่อหาแหล่งน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะขยับ ให้เขา จะลงใช่ไหมจะลงใช่ไหม จะลงใช่ไหมจะลงใช่ไหม ไม่ต้องเดินทางไกลนะจ๊ะ อ้าว หามาช่วยมาช่วย ไม่ต้องเดินทางไกล มานี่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  จะเห็นได้ว่า นี่ ปังน้อย ปังน้อยเริ่มฟักแล้ว ค่ะ เริ่มฟักแล้ว นี่ ในหนึ่งรังนี่ดูแล้วน่าจะได้เกิน30ตัวเนาะ มีอยู่18รัง วางเป้าไว้ว่าทั้งหมดที่ฟัก ชุดนี้นะคะ300ตัวน่าจะได้ ไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไปละไปไงไปไงนี่ นะคะ นี่คลานออกมา คลานออกมาคลานออกมา เราก็จะ เอาถุงพลาสติกคลุมเขาไว้เหมือนเดิม เพื่อป้องกัน ให้เขาฟักตัวต่อไปนะ เพื่อป้องกันเจ้านก มาจิก นี่คลุมไว้ค่ะ จิกลูกหอย ถ้าสมมุติว่าผู้เลี้ยงมือใหม่ ที่เราสั่งซื้อหอยปังมาจากตามเพจหรือตามจากทางฟาร์มนะคะ ถ้าได้ไข่หอยมาเนี่ย เราจะเพาะเลี้ยงหรือเพื่อที่จะ ไว้กินในบ้านหรือเพื่อที่จะ ขยาย เป็นอาชีพ นะ แนะนำว่าทำตามวิธีนี้ได้ผลเลย คุณก็หากระมังใบใหญ่ๆสักใบหนึ่ง นะคะ1ใบมา แล้วใส่น้ำไปประมาณ10เซนดูวัดที่ข้อมือนะคะทวนอีกทีหนึ่งเท่านี้เท่าครึ่งฝ่ามือ แล้วก็เอาพืชน้ำ นี่ทางที่ดีเนี่ยก็น่าจะมี แหนเป็ดหรือแหนแดงใส่ลงไปด้วย อีกทางหนึ่งอันนี้จะเป็น ดอกกุหลาบ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็มีผักตบเพื่อช่วยในการปรับสภาพน้ำแล้วเวลาหอยตัวเล็กมาเนี่ยมันจะได้เดินเกาะได้ พอเราได้กระมังแล้วเราก็ใส่น้ำพักไว้ พักน้ำไว้สัก5วันนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นน้ำประปาเพื่อให้คลอรีนมันหายไป เนาะ พักน้ำไว้5วันเสร็จแล้วพอได้หอยมาแล้วก็หากระถางหรืออะไรที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย มาใส่ดินเหนียวเป็นดินเหนียวนะคะเสร็จแล้วทำน้ำให้แฉะๆไม่ใช่ น้ำท่วมทำน้ำให้แฉะแบบที่ไปดูในคลิปที่1นะคะที่เริ่มเตรียม แล้วเราก็เอาไข่วางลง ความชื้นจากดินไข่ไม่ต้องพรมน้ำก็ได้นะ มันก็ไม่แห้งเพราะว่าไข่มันมีความชื้นจากดินอยู่ได้อยู่แล้วเราเอาถุงคลุมไว้เนี่ยมันจะมีไอน้ำที่ช่วยในการ ให้หอยชุ่มชื้นไอน้ำระเหยลงไป ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการฟักในรอบนี้ นะจ๊ะ ทีนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกว่า พอถึงเวลาเขาฟักแล้วคลานลงน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง อันนี้สามารถ ผู้เลี้ยงที่จะเลี้ยงไว้รับประทานเองในครัวเรือนนะคะ สามารถที่จะมีอุปกรณ์คือมีอุปกรณ์แล้วนี่สามารถที่จะนำมาทำแบบที่ทางฟาร์มเรา ทำให้ดูได้เลยแบบนี้ คุณก็จะมี แหล่งอาหารเล็กๆไว้รับประทานในบ้าน ถูกใจ และ ชอบการ เกษตรหรือการเลี้ยงหอย กดติดตามได้ที่ ช่องสวนเกอร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ